สว
ค่ะ เขาล็อบบี้กันช่วงนี้หนักมากเลยจะเลือกประธานรองประธาน
เขาจะประชุมนัดแรกสองร้อยสวใหม่วันที่
ยี่สิบสามค่ะวันอังคารวันนั้นแหละจะได้ประธานและรองประธานอีกสอง
กรกฎา กรกฎา ครับหนึ่งประธานสองรองประธาน
ค่ะ
เป็นที่รู้กันในยุทธจักรสวใหม่ ประธานสายสีน้ำเงินไปยุ่งกับเขาไม่ได้
ชัดเจนแตะไม่ได้ แตะไม่ได้ เอื้อมไม่ถึง
รองประธานวุฒิคนแรกคนที่หนึ่งก็ยุ่งไม่ได้
ก็สีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินเขาจัดการของเขา
ค่ะ
เขาจะเก็บไว้เป็นของเขาหรือเขาจะเอาไปแลกทางการเมืองกับขั้วไหนค่ายไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ดังนั้นดังนั้นที่ไม่ใช่สีน้ำเงินและอยากจะตะกายดาวเขาจึงจ้องไปที่รองประธานสว
คนที่สอง
คนที่สอง
ใช่ค่ะ ที่จะแย่งกันนั้นหลายขั้วหลายกลุ่มก็หมายมั่นปั้นมือกัน
หนึ่งในกี่คนก็ไม่ทราบ
ค่ะ
ฝันถึงรองประธานวุฒิคนที่สองก็คือคุณบุญส่ง น้อยโสพล
น้อยโสพล ค่ะ
คุณบุญส่งน้อยโสพล background ไม่ธรรมดานะเป็นอดีตกกตนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอดีตกกตนะคนนี้
ถูกต้องค่ะ
ไม่ธรรมดานะเป็นอดีตกกตนะคุณบุญส่งน้อยโสพลก็เป็นหนึ่งในหลายคนที่
อืม
ตั้งธงไว้ที่ตำแหน่งรองประธานวุฒิคนที่สอง
ใช่ค่ะ อดีตผู้พิพากษาด้วย อืม
อดีตภาคษาด้วยเนี่ย
ใช่ เป็นอดีตอธิบดีศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด อืม
ดังนั้นเช้าวันนี้ขอโฟกัสไปที่ movement ของ
กลุ่มที่เขาจะสนับสนุนคุณบุญส่ง
คุณบุญส่งน้อยโสพล
ค่ะ
เป็นที่รู้กันในแวดวงสวนะว่าคุณบุญส่งก็มีความพยายามอย่างมากมายแก่กองทีเดียว ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ ว่ากันว่า มี มีเพื่อน love ของคุณบุญส่ง
ค่ะ
มีเพื่อน love ของคุณบุญส่ง แนะนำให้คุณบุญส่งเนี่ย
ไปคุยกับใครคะ
คุยกับสาวสวยคนหนึ่ง
ค่ะ เป็นนักการเมืองใช่ไหมคะ
แน่นอน
มีตำแหน่งมีบทบาทด้วยใช่ไหมคะ <laughs> ที่ผ่านมา <laughs>
อดีตหัวหน้าพรรค
โอเค แค่นั้นแหละ อดีตหัวหน้าพรรคผู้หญิง สุภาพสตรี
เพื่อน love ของคุณบุญส่งก็แนะให้คุณบุญส่งเนี่ย พูดคุยกับสาวสวยอดีตหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ค่ะ
ขออนุเคราะห์สาวสวย เธอคนนั้นช่วยไป เจรจาความเมืองกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
พูดกันง่ายๆ
จะขอคะแนน
ต่อสายธนาธรขอเสียงสีส้ม
อ่า ช่วย support คุณบุญส่งให้เป็นรองประธานคนที่สองหน่อย
ประมาณนั้น
ต้องการเสียงสนับสนุน
ประมาณนั้น
แล้วได้ผลไหมล่ะ อืม
ประมาณนั้น ดูอาการอาจารย์นันทนานันทวโรภาส
ค่ะ
แกจะให้เธอจะให้ใครไหมอะ
ไม่ให้ เธอก็หมายมั่นปั้นมือเหมือนกัน อืม ต้องสู้กัน
จำนะ
ต้องสู้กัน ต้องสู้กัน
ดังนั้นดังนั้นสายของคุณบุญส่งน้อยโสพล ก็ต้องเดินต่อ เมื่อ ยังปักที่ธงเดิม ยังมองถึงตรงนั้นก็ต้องใช้ความพยายามต่อสู้ต่อไป
ใช่ก่อนวันที่ยี่สิบสามมาต้องต่อสู้ต่อไปค่ะ
นอกจาก หาคนต่อสายไปที่ธนาธรขอเสียงสีส้ม
ค่ะ
อีกด้านหนึ่ง ก็ เริ่มที่จะรวมกลุ่มและล็อบบี้ขอเสียง
ค่ะ
ปฏิบัติการชัดเจนที่สุดก็คือเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อวานเพื่อน love จริงๆ อีกหนึ่งคนของคุณบุญส่งน้อยโสภณก็คือคุณวราวุฒิตีระนันท์
ค่ะ
คุณวราวุฒิตีระนันท์นี่แหละ
อืม
เป็นตัวตั้งตัวตีทำตัวเป็น deal maker ไปประสาน สามสิบสาม สวให้ไปนั่งคุยกันที่ตึกชื่อ ซีเอส Tower
ซี เอส Tower นี่ถนนรัชดานี่เองค่ะ ใกล้ๆ
ถนนรัชดาช่วงห้วยขวาง
ค่ะ
ถนนรัชดาช่วงห้วยขวาง
ค่ะ